สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัช โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
นางสมชาย ไชยพรมมา อายุ ห้าสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สามร้อยสิบหก หมู่ สี่ บ้านดงเค็ง ตำบลบ้านจั่น อำเภอเมือง อุดรธานี ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับ พันตำรวจตรี กุศล สิทธิขันแก้ว พนักงานสอบสวน สภ.เมืองอุดรธานีว่า ถูกคนร้ายเข้ามางัดบ้าน ก่อนหน้านี้ก็โดนงัดมาถึง แปด ครั้งแล้ว สูญเงินไป หนึ่งหมื่น กว่าบาท นางสมชาย ไชยพรมมา ให้การว่า ที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ เมื่อคืนนี้ได้มีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น เข้ามางัดหน้าต่างหลังบ้านเป็นช่องทางเข้ามาภายในบ้าน ซึ่งหลานชายตื่นขึ้นมากลางดึก ไฟในบ้านปิดหมดทุกดวง คนร้ายใช้วิธีเปิดไฟฉายโทรศัพท์มือถือ ส่องหาของทรัพย์สินที่มีค่าพร้อมกับรื้อค้นสิ่งของภายในบ้าน โดยหลานชายจึงร้องตะโกนขึ้นมา คนร้ายเข้ามาภายในบ้าน ทำให้คนร้ายตกใจรีบหนีออกจากบ้านไป ซึ่งคนร้ายได้เงินไปเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ที่อยู่ในถังพลาสติกเก็บเงิน ก่อนหน้านี้คนร้ายเข้ามางัดบ้านถึง แปด ครั้ง รวมเป็นเงินที่คนร้ายได้ไป หนึ่งหมื่น กว่าบาท ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน เป็นเบาะแสในการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัช โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว